สวัสดีครับพวกผมป้องนะครับ อยู่กับเกม คุกกี้รัน OvenBreak นะครับผมมาแล้วก็อยู่กับเซตทำแต้มเป็นคุกกี้ตัวใหม่นะครับคุกกี้มอลนะครับหรือผมเรียกว่ามอลแล้วกันสั้นๆเหมือนเดิม <laughs> สั้นเท่าเดิมแต่เรียกง่ายกว่าเดิมเยอะ แล้วก็เป็นเซตที่อยู่ใน M Land สาม ผลัดสองเป็นฉลามเชอร์เบตนะครับผมเห็นแบบว่าโอ้โห จัดอันดับ ranking ในเกมครับเซตนี้แต้มดีกว่าที่คิดแบบมากๆนะครับแบบว่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณห้าร้อยยี่สิบหรือเกือบๆเนี่ยแหละนะครับแบบแต้มเยอะจริงนะครับเยอะกว่าที่ผมโอ้โหตกใจมากตกใจมาก ถึงแม้ว่าใน M Land นี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะยังสู้น้องทามไม่ได้แต่ก็คือสูสีมากนะครับนี่โอ้โหตัวนี้มันเป็นคุกกี้ที่ล้มผู้รักษามิติเวลาได้เนี่ยฉะนั้นโอ้โหทำแต้มใน M อื่นเนี่ยมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วคือตอนนี้เนี่ยแต้มมันก็เริ่มอัปเดตแล้วใช่ไหมครับใน เอ็ม สอง นี่ก็ยังไม่มีตัวอะไรเอา ผู้รักษามิติเวลาลงได้นะแต่เจ้าตัวนี้เอ้ยหนึ่ง สาม สี่อ่ะไอ้หนึ่งเนี่ยมันเอาลงสามกับสี่นี่คือโอ้โหแต้มดีมากๆนะครับผมนะเป็นคุกกี้ที่น่าปั้นมากๆเลยนะครับในช่วงนี้อาจจะบางคนอาจจะแบบเพิ่งมาเล่นเกมนี้อาจจะด้วยกระแสของเกม Cookie Run Kingdom หรือกลับมาเล่นอะไรพวกนี้ก็ช่วงนี้เนี่ยถ้าถ้ารีบเลยเนี่ยผมก็จะแนะนำปั้นตัวนี้ถ้าไม่ได้รีบอะไรเลยเลยก็รอปั้น Legendary นักธนูก็อาจจะดีกว่านะครับผมนะแต่คือถ้าว่าเอ้ยอยากปั้นปุ๊บใช้ปั๊บเนี่ยตัวนี้เลยนะครับอ่าเพราะเห็นมีหลายคนถามกันเยอะมากว่าเฮ้ยช่วงนี้เล่นมาใหม่เพิ่งเล่นใหม่หรือกลับมาเล่นปั้นตัวอะไรดีตัวใหม่ตัวนี้เลยนะครับ แจ่มมากสุดๆนะครับอันดับนี้เราก็ขึ้นมาไทม์แล้วด้วยแต้มหนึ่งร้อยหกสิบสี่ล้านนะครับอ๋อนี่ผมจำได้แล้วนะครับว่าใน M เนี้ยครับ ในอันดับหนึ่งเนี่ย set time มันน่าจะประมาณเกือบๆห้าร้อยสี่สิบนะครับ ตัวนี้เนื่องจากอันดับ ranking มันคือห้าร้อยยี่สิบกว่าล้านยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มั้งนะครับเออมาดูว่าผมจะเล่นได้เท่าไหร่นะครับตามจริงได้ประมาณเกือบเกือบห้าร้อยยี่สิบนี่สำหรับผมก็เยอะมากแล้วคือเกือบเกือบห้าร้อยยี่สิบก็คือทำลายสถิติเดิมผมแล้ว <laughs> เออเล่นง่ายแต้มเยอะนะครับตัวนี้ คิดว่าจังหวะเนี่ยน่าจะเหมือนการเล่นทั่วไปผมมา test ไปตาหนึ่งก่อนหน้านี้ปรากฏว่าเออมันเลยนะครับแล้วแต่พอดีว่าตรงไอ้ตัวเนี้ยตอนใช้ skill สุดท้ายเนี่ยมันจะมีจุดที่มันมีลูกไฟครับผมว่ามันจะต้องหลบนะอ่าเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าตัวนี้มาถึงขวดเลือดอะฉลามเชอร์เบตเนี่ยมันใช้ skill ไม่ทันคือเจ้าพวกเซตที่มันใช้ฉลามเชอร์เบตเป็นไม้สองเนี่ย ทุกเซตเลยนะครับจะเป็นเซตที่จะต้องให้ฉลามเชอร์เบตเก็บขวดเลือดได้สองขวดเว้นเสียแต่ว่าเออกรณีสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันช่วยเพิ่มเลือดหรืออะไรก็ตามใช่ไหมครับอันนี้สัตว์เลี้ยงไม่ได้เพิ่มเลือดฉะนั้นเนี่ยเซตนี้ผมเดาจังหวะว่าต้องให้ฉลามเชอร์เบตเก็บขวดเลือดสองขวดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงแม้ผมจะไม่เคยดูคลิปเซตทำแต้มแบบเห็นแล้วก็เดาออกได้เรียกว่ามองปุ๊บก็รู้ปั๊บเฮ้ยอย่างขิงนะครับนี่ ใกล้จะเข้าสู่จังหวะช่วงใช้ skill สุดท้ายแล้วโอ้ก็จะแนะนำ trick ว่าให้เราลอยสูงๆเลยนะครับเนี่ยลอยสูงๆเนี่ยมันมีลูกไฟให้เราหลบนะครับตรงนี้ให้หลบนะครับสำคัญมาก ปึ๊บแล้วก็โดดได้ได้มาสามร้อยยี่สิบสี่นะครับเนี่ย ถ้าผมเก็บลูกไฟอะครับ มันจะถึงขวดเลือดเลยเว้ยเออ หรือมันอาจจะมีวิธีแบบว่าเก็บลูกไฟแต่ก็ไม่ถึงแต่ผมเล่นแบบชัวร์ก็คือไม่เก็บก็คือไม่ถึงแบบ easy อะแบบชัวร์ๆ <laughs> อ่านะครับโดดไปน้องฉลามเชอร์เบตก็ไม่ได้เล่นนานมากนะครับอืม ตอนแรกผมแอบตอนแรกผมเคยปาม่ามันไว้ใช่ไหมว่าเออมันน่าจะตกไปแล้วปรากฏว่ามันกลับมาเล่นได้จริงๆนะเท่ากับว่าตอนนี้ถ้าเซตไหนที่มันเก็บขวดเลือดได้สองขวดในไม้สองเนี่ยฉลามเชอร์เบตก็ยังครองอยู่นะครับแต่ถ้าได้ขวดหนึ่งก็จะเป็นเชสช็อกโก้นะครับก็จะแยกใช้งานคนละแบบนะครับแต่เดี๋ยวนี้เกมทีมงานเขาทำแต่ตัวที่แบบเก็บสองขวดมาตลอดเลยไอ้พวกตัวขวดเดียวเนี่ย ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเผลอๆแต่แต่นักธนูมีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวที่ ฉลามเชอร์เบตจะได้เก็บสองขวดนะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นเซตทำแต้มที่ ไม่ใช้พวกสมบัติเครื่องยนต์นะครับใช้สมบัติทำแต้มล้วนอะไรเงี้ยน่าสนใจผมว่ามีสิทธิ์นะ ก็มารอดูกันนะครับเพราะว่าอัปเดตของสเลนักธนูเนี่ยมันก็ประมาณวันที่เก้าวันที่สิบนะถ้าจำไม่ผิดก็คืออีกประมาณ เอ่อหนึ่งอาทิตย์หลังจากที่เอ่อหลังจากที่คลิปนี้ลงไปใช่ไหมครับบวกลบนิดๆหน่อยๆเออ ก็อย่าลืมไปเล่นโหมดใหม่นะครับเก็บฟาร์มไว้ผมก็เล่นฟาร์มไปแล้วก็คือถ้าโตถ้ามันสัตว์เลี้ยงมันมาผมน่าจะปลดได้โดยโดยที่ไม่ต้องเติมนะครับรอบนี้ปกติผมเติมทุก patch ไงไอ้พวก Legendary ไอ้ patch นี้น่าจะเป็น patch แรกที่ผมจะประหยัดตังค์ เฮ้ยก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้น่าจะเติมตลอดนะครับนี่คือเตรียมใช้ skill สุดท้ายแล้วนะครับ เตรียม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 เออนะครับได้สบายสบายนะครับผมเล่นเซตนี้จนชินแล้วไงมันต้องรู้ว่าเออเราต้องโดดยังไงเมื่อก่อนนะ อ่าโอ้โหแต้มเนี่ยมาดูกันจบเท่าไหร่ว้าวนะครับ ชึบชึบโอ้โหห้าหนึ่งแปดจุดแปดเกือบเกือบห้าร้อยยี่สิบล้าน แต้มเยอะมากมากๆนะครับโอ้โหผมถือว่าเยอะมากเล่นง่ายด้วยก็เผื่อใครมีอะไรยังไงก็ไปลองดูนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ไว้เจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ